อ้าวล่ะ ผมมีข่าวดีจะมาบอก เหมือน Arena Breakout จะเพิ่มเรดดรอปพื้นที่ไร่ไม่ก็บั๊กเพราะคุณเห็นนี่ไหม SVD กระบอกนี้ได้มาจากบอทที่โดนลูกซองกากากยิงตาย ใช่ แล้วก็เนี่ยฮะ กุญแจดอกละแสน กับหมวกหกใช่ไหมเออ ใช่ หมวกหกมากลัวไม่เชื่อว่าเขาเพิ่มเรดดรอปเดี๋ยวผมเล่นโชว์ให้ดูตาหนึ่งอ้าวล่ะ ถ้าถามว่าทำไมผมต้องมาถือลูกซองกากากกระบอกนี้ ผมถังแตกนะ ผมหยิบอะไรได้ใช้ก็ใช้ไปก่อนอะผมรู้สึกเหมือนซีซั่นนี้เขาจะเพิ่มของนี่ไง ก็เนี่ยฮะ ผมว่ามันดูแปลกๆ ตอนแรกก็นึกว่ามันเป็นแบบเออของดีแหละ ขายได้หลายบาท ดูจริงๆ กลายเป็น2-3 บาท <laughs> แต่ซีซั่นนี้เขาเพิ่มของเยอะนะฮะ เดี๋ยว3,000ก็ถ้าใครสงสัยนะว่าทำไมผมต้องมานั่งเก็บขยะชิ้นละพันอย่างนี้ ผมถังแตก แต่หลังจากรอบที่แล้วที่ผมช่วยดูก็ ผมว่าผมน่าจะรอดจากสภาวะถังแตกได้แล้วแหละ ไม่น่ามีอะไรละ ดูต่อดีกว่า ผมไม่ได้เล่นนานจนลืมละ เดี๋ยว เฮ้ยยากันยุง ดูดิ 1,000ไม่เอา ผมจะเอาของที่ละ3,000ขึ้น ไม่มีอะไรแล้ว โอเค เดี๋ยวไปต่อที่อื่นต่อดีกว่า เอาล่ะ ก็ตอนนี้ผมเจอคนนะ เดี๋ยวผมเข้าไปหลบก่อน ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่หลังกำแพงสีฟ้าตรงนั้น ที่มีศพตรงนั้นนอนอยู่ มันน่าจะกำลังวิ่งมา นั่นไง ปุ๊บ โดนนัดหนึ่งเอ้ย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 มันเป็นปืนกลเหรอวะ เดี๋ยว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 จะเอ๋คุณผู้หญิง เรียบร้อย ก็ถ้าสงสัยว่าทำไมผมต้องฆ่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า ผมกำลังทำ quest อยู่นะ ผมจะไปเนี่ย จะไปซื้อรถ กองหนังสือ อันนี้น่าจะเป็นของใหม่เหมือนกัน ไหนดูซิคุณผู้หญิงเขามีอะไรบ้าง อูซี่แต่ง <laughs> อูซี่แต่งดูแปลกๆนะ เฮ้ย เสียงคน แต่ช่างเหอะ เขาน่าจะยังไม่มาทางเราหรอก เข้ายาแบกของมาด้วย เฮ้ย ผมว่ามันอยู่บนนั้น ตัวอะไรอะ บอทใช่ไหมหวัดดี อ๋อ บอท โอเค อ่ะ มา ตอนนี้ผมทำ quest มาได้ครึ่งนึงแล้ว ก็ระหว่างนี้ผมจะตัดข้ามไปเลยนะฮะ โอเค ผมค้นในตัวนั้นเสร็จแล้ว ผมมาดูตัวนี้ต่อดีกว่า ที่ผู้หญิงเขายิงตาย ดูดิ ทำไมมันดูไก่ เฮ้ย ไม่ไก่นะ โอ้ 30,000 กูรวยละ มา โอเค ก็อย่างที่เห็นแล้วฮะ เปิดมาก็ได้ 30,000 เลย อันนี้ผมว่ามันน่าจะอยู่ที่ลวงด้วยลวงเหี้ยอะไร ดวงแล้วแหละ เอาล่ะ ที่ผมตัดมานี่เพราะกลัวคนดูจะเบื่อ เพราะหลังจากนั้นมันก็ไม่มีอะไรแล้ว มันก็แค่เดินกับเดิน มาตรงนี้แล้วก็บอท ช่างเหอะ ปล่อยมันไว้งั้นแหละ เดี๋ยวผมไปค้นของดีกว่า โอ้ นึกว่าเรทดรอปขึ้นปุ๊บจะมีซีดีเกิด หาเอ้ย นะ ตกใจหมดนึกว่าแก้วขายได้ราคา เนี่ยฮะ แพทนี้ผมรู้สึกเหมือนเขาจะเริ่มเพิ่มของใหม่ เฮ้ย ก็เขาเริ่มเพิ่มของใหม่แล้วก็กุญแจดอกละ 30,000 อีกแล้ว นี่แหละฮะ เรทดรอปดี เฮ้ย มันมาแล้ว ไอ้บอทตัวนั้นแน่เลย ใช่ โอเค เรียบร้อย ระหว่างนี้ผมจะตัดอีกรอบแล้วกัน โอเคมา นี่แหละ ตรงนี้แหละฮะ ที่ตรงปืนใหญ่เนี่ย ตรงเนี้ย มันจะมีหมวกหกเกิดอะที่ผมเก็บได้ตาที่แล้วอะเฮ้ย คนเหรอ คน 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 เฮ้ย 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 ลูกซองกูจะไหวไหมวะ ทำไมกูเห็นเป็นเหมือนมันใส่เกราะสี่เลย โหลด โหลดเร็ว นางวิ่งมาแล้ว เฮ้ย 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 โอ้ มันใส่เกราะสามใช่ปะวะ เออ น่าจะเกราะสามแหละโดดชาร์จเชี่ยกระสุนหมด กระสุนหมด เอาล่ะ ก็ที่ผมมาทำคลิปนี้ก็คือผมจะสร้างกำลังใจให้กับคนถังแตกเฉยๆแหละก็สำหรับใครที่เล่นเกมนี้แล้วถังแตกอยู่ก็สู้ๆนะครับผม